เข้าบีนะ
แฟตแบงตูม
ตัวอยู่หน้ากู หน้ากูหน้ากู
ตีตี
ตำรวจอยู่หน้ากู
มึงยืนนี่ ไอ้ตีมึงยืนนี่นี่เดี๋ยวมึงยืนตรงเนี้ย เดี๋ยวกูจะขึ้นหัวมึงนั่งลง ไอ้ซินขึ้นมา
ขึ้นไปทำไม ขึ้นยังไง
มึงต้องเหยียบอันนั้นก่อน
กระโดดอีก กระโดด
ลื่นวะ เฮ้ยมันมาแล้วไอ้เหี้ย
ต่อตัว เทคนิคขั้นสูงอ้าว
ไอ้เหี้ยตีตายไปแล้วไอ้เหี้ยต่อตัว
ตัวต่อกูตายละ
ไปเลยไปเลยซัดมันเลยซัดมันเลย
อ้าว
ไม่ไป
เสียงมี
แม่งไม่ขึ้นละ
เกียร์
ไปเลยครับ
Deus fez tudo direitinho.
ตรงวีเจ็บมะตรงวีเจ็บมะอยู่วีตัวหนึ่ง ไอ้ตีโบไอเนี่ยไอเพชรหลังกล่องเมื่อกี้ไอเพชรหลังกล่องเมื่อกี้
กูตรงกู กูตรงกู
work สุด อ๋อเดี๋ยวมันก็รู้ตำแหน่งมึงหรอกวิ่งเล่น
อยู่ไหนวะ
เรียบร้อยเรียบร้อยเอา เอาทำไมตัวมันกระเด็นแบบนั้นนะ
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
เอ้ย ปืนอะไรอ่ะ ติดดูดิ
ปืนมันอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวกูแฟดให้
อยู่ในน้ำ
เอาติดอะไรวะ
เอาไปไหนวะ
ไก่นี่
ทำไมกูไม่ค่อยได้ยินเสียงอ้ำเลยวะ กูแบบ
เนี่ยมัน
โอ้ยเหี้ยไม่ตายสัตว์ เป็นหลัง
โอ้โหไม่ตาย
หลังเหี้ยอะไรปัญญาอ่อนแล้ว
หลังไอ้เหี้ย
บักสัตว์เอ้ยกูจะตบบาลสักเทือนึงห้าขัวด่างนี่
คุยอะคุยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ขี้เขี้ยวมึงแม่งปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยพูดไปทั่ว
ไอ้เชี่ยวพ่ออ่ะ
เอา เอา ไม่น่ามาเลย
โอ้
โอ้
โอ้พ่อไงเหี้ย
มันอยู่ฐานมันตัวเนี้ย
ตี
ไม่โล
มึงจะค่อยๆพีคหาแม่กูก็ลุ้นอยู่ไอ้เหี้ยจะชนะ
จะผิวเหี้ย
เนี่ยมันสโมกแบบนี้เลย
โอ้ยเหี้ย
โอ้ ยทำอะไรนี่ไอ้เพชร
อยู่ข้างหน้ามึงเลยเซน
เห็นแล้ว
นี่ไงไอ้เหี้ยออฟ
ไอ้เหี้ยโผล่มาสองตัว
ไอ้เซนไอ้เหี้ยไอ้ควายยิงไม่โดนได้ไงไอ้เหี้ยเอ้ย
มันไม่โดดได้ไง
ไอ้เหี้ยเอ้า
เอา
เอ้า แต่ละ
เฮ้ยมึงอย่ายิง
โอ้ยไอ้เหี้ยแล้วมึงจะยืนบังกูทำไมอ่ะ
เอาเว้ย
โอ้ไอ้เหี้ยแล้วแม่งก็ยืนบังกูไอ้เหี้ยไอ้สัสควายเหี้ย
เอ้า
<laughs>
ไม่โดนแฟดกู
ไอ้เหี้ย
มันดักมีสองตัว
ทางนี้ไปทางนี้
ตีสอง
อุ้ย แย่งกันหาแม่ง
มึงด่าแม่อ้ำได้ไงไอ้ตี
ด่าแม่ทำได้ไง
เอ้า ขอโทษครับ
ไอ้อ้ำฟัน
โอ้เกมค้าง
ขอโทษครับ
ไป หิวหิวกูหิวกู
ขอโทษขอโทษ ไอ้เหี้ยไม่สนิทแต่ด่าแม่ไอ้เหี้ย
มันจะมาอยู่กับกูทำไม ไป มันมาข้างหลังเรา
กูด่าแม่
สุดจัดไอ้เหี้ย ถามหมดไม่สนลูกใคร แล้วมันเดินมาใช่ไหมล่ะเออเป็นแบบนั้นแหละไอ้เหี้ย
ไปวางไอ้ที่
กูเลยจงใจฟันแม่งเลยสัตว์ที่ได้ไม่ต้อง ฟันลมไอ้เหี้ย
เอาทางนั้นเหรอ
อืมหอมว่าอ้าว
ออฟเนี่ยจ้า
อร่อยอะ
ยิงมันยิงมัน มันน่าจะ
ไม่โผล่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 
มันดันมาจากบี เจอกู
โอเคมันแฟดแล้วมันแฟด กูเล็งรออยู่
ตรงนี้มีอ้ำ
ไอ้เส้นวิ่งไปหาเพื่อนเลย
นี่ไงกูว่าเลย
อ้าว นี่ไง มันยิงเพื่อน
โอ้
อยู่ไหนอีกอ่ะ อ๋อ
ว่าย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไม่สนิทด่าแม่ไอ้เหี้ย ขอโทษนะครับขอโทษ ขอโทษกูนึกว่าไอ้เหี้ยเพชรไอ้เหี้ยเพชรแทงเพื่อนหรือไอ้เหี้ยเซนแทงเพื่อนไอ้เหี้ยกูชื่อมันซ้อน
แข่งเหี้ยอะไรกูเดินคนละทางกับพวกมึงเลยสัตว์
ชื่อมัน
ไอ้เหี้ย
ชื่อมันซ้อนกัน
เองเหรอแม่
ไอ้เหี้ยมันก็ไม่ใช่กูอยู่แล้วป้าไอ้เหี้ยกูเดินคนละทางกับพวกมึงเลยสัตว์
เอามาดุ้งเมียกู
Fez os céus e fez a terra, fez as águas, fez os mares. Ainda
สโมกอยู่
มึงเอาแล้วทำไมมึงไม่มาวางอ่ะ
ใครถือระเบิดไม่ใช่กู
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
กูเมาสโมกอยู่
ข้างบนหนึ่ง
มันวิ่งเก็บปืนอยู่เมื่อกี้อยู่บีอยู่บีตัวหนึง
โอ้ยเหี้ยเอ้ยเหี้ยมันจะ <laughs> แม่มึงตายไอ้สัตว์ แม่งไม่ไอ้เหี้ยจริงไม่ตายไอ้เหี้ยนี่ควาย
เฮ้ยใครแฟดอ่ะ
ไอ้เซนแฟดไอ้เหี้ย
มึงจะแฟดทำไมเนี่ย
อ๋อ
<laughs>
ลูกแฟด อยู่ข้างหลังนั่นเลย
เชื่อแฟด
เดินไปดิ
ตกใจเหี้ย เอ้าศัตรูไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เอ้ย
เป็นทำไมเซน
ไปเลยเซนไปเลยไปเลยข้างหน้าเอาไงเซน
ไปสี เดี๋ยวไปวางระเบิด
มันมีตัวหนึ่งอะตัวหนึ่งอยู่ไหนยังไม่รู้เลย
ไก่ เอา
เคาน์เตอร์เงินมันตันเท่าไหร่วะ
6,000 16,000มั้ง
อันนี้คือตันแล้วใช่ไหม
ใช่ตันแล้ว <laughs>
มันจะโผล่มันจะชอบโผล่ตรงเนี้ยนั่นน่ะเมื่อกี้ เฮียตีเกือบโดนกระบาลมึง
เอา
เหี้ยเกือบตายไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
อ๋อเฮียตี
โอ๊ยเหี้ย
ระเบิดจะไปนนท์ หรือบี
ยิงไม่ทะลุไอ้เหี้ย
อย่าลืม
ไปเลยเซนไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย
ช่วยกูด้วย
มันอยู่ไหนวะ
<laughs> มึงโผล่ปุ๊บมึงตายเลยอ่ะ
นั่นไง
<laughs> กูบอกแล้วมึงโผล่ปุ๊บมึงตายเลยอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันสไน
เหี้ย
มันน่าจะได้ยิน
อ๋อ
ใช่หรือเปล่า
ข้างล่างอ่ะเต็มเลยน่ะ อีกตัวเจ็บทุกตัวเจ็บ ทุกตัว เจ็บทุกตัวบอกเลยว่าเจ็บทุกตัว
โง่ว่ะกูยิงหัวหมดเกือบทุกตัว
<laughs> เจ็บทุกตัวไอ้เหี้ย
เหี้ยอยู่ข้างล่าง
โอ้โหยิงไม่โดน
ตรงนั้นแหละ
ไอ้เหี้ยโดน
สวย
ไข่
โอ้ยแม่มึงเจ็บ
นี่
นี่ไง
ทุกตัวเจ็บทุกตัว แปดเด็กลูกสโมก
อ้าว ยิงโดนหัวกู
โอ้กลางเข้ามาแล้ว
ตี
โอ้เหี้ยพลาด
โอ้ยยังเอ้าเอ้า
อ้าว
เอ้า
ฮัลโหล เอ้ามันยิงเพื่อนกันเอง
แม่งยิงเพื่อนตัวเองไอ้สัส
ไม่ยัง มันยิงเพื่อนตัวเอง
มาเอเพียบเลย เพื่อน สวย
ก็แล้วเอามันไม่ยิงไอ้ตีแต่ยิงกูไอ้ตีก็วิ่งไปไกลเลย
โอ้โห
ไอ้เชี่ยมันไม่ยิงไอ้ตีแต่มันยิงกู
เอาเข้าเอมึงเข้าเอ
ตีหลังมึงตรงนี้
ตีเหี้ยระเบิดมึงอยู่ไหนเหี้ย
เอสองตัวเลย
มันอยู่ตรงบันไดไอ้ตี
ข้างบนข้างในอยู่ข้างในข้างในตี
เก็บปืนกลในเพชร
เฮ้ยอย่าเก็บเถอะเหี้ยตีเล่นยิงโง่เหี้ยเขาว่าไปวางแล้ววางแล้ว กู
อยู่ข้างนอกครับเออตรงนี้
หน้าเลย
อ้าว
เอาเข้าหัว
เราไฟ
ปีซีโพเลเตที
มึงก็ได้แค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
อ่า
เออ มึงก็ได้แค่นั้นแหละ
กูแค่ไม่มีเกาะเฉยๆหรอกไอ้เหี้ย
เออ
โอ้ โอ้
โอ้พ่อมึงอะ
เอาฟันกูทำเหี้ยอะไร
เฮ้ยระเบิดตกระเบิดตก
กูจะพ่อมึงอะ
ไอ้เบส เอ้ากูบอกอยู่ว่าอยู่บีมึงจะไปยิงตรงนี้ทำไม
ก็ยิงเคสไปก่อนไงก็เห็นมีตัวนึง
มันไม่มี
กูยิงตายไป
นี่ก็ไอ้เหี้ยเซนน่ะ
ตายไปแล้ว
แล้ว
ตายอ่ะ
ตายไปแล้ว
มันอยู่บี
เราตายไปแล้วตอนไหน
ตายไปแล้ว เส้นยิง
โอ้โห
เซนยิงอะไร เก็บไปแล้ว เออ
บึ้ม
ตรงนั้นแหละ
ไปเลยวิ่งเลย ไปไปไปกูว่าน่าจะอยู่ฐานเราข้างหลัง ไม่อยู่อะ วาง
นี่ไง
เป็นยังไง
ไม่อยู่หลัง
ไม่ก็เฮียแล้ว
กูไม่ได้อีก
เอ้าทำอะไรสักอย่างเพชร
ระเบิด
เออเห็นไหมกดปืนไม่ได้กดปืนไม่ได้นะ
กูไม่ทัน ไม่ทัน
จะซื้อใหม่หรือยังไงก็แล้วแต่
มันก็มีตังค์ซื้ออยู่ดีเหี้ยสโมก
นี่ไง กูเองกูเอง
พ่อมึงอะไอ้เหี้ย อยู่มุมมาอ้ำมุมเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้ว
สองตัวสีข้างใน อ๋อตัวเดียว
ล่าสุด ไปเอหมดแล้วแหละ อยู่หน้าเอมีเหี้ยอะไร
เออมันจะอยู่ทำเหี้ยอะไรเห็นไหมแผนเอแล้วไอ้สัส <laughs> ตายเอาตายตาย
เฮ้ยเฮ้ยตายเฮ้ยเฮ้ยเหลือตัวเดียว one on one
หนึ่งหนึ่งอ้ำหนึ่งหนึ่งสไนด์ตัวนั้นสไนด์ไปกู้เลยกู้เลยสไนด์เหี้ย
กูว่าไม่ใช่สไนนะน่าจะเป็นปืน
สไนด์สไนด์ มีสไนด์ตัวหนึ่งอ่ะ
สไนก็เหี้ยแหละ มันปืนกลวิ่งที่มันยิงมึงตายแล้วมันก็วิ่งเข้า site A ไอเส้นเห็นตูดมันอยู่ โอ้ยสไนโอ
สไนด์ส้ไนด์สไนด์สไนด์
ย สไนเปลี่ยนใหม่ไอ้เหี้ย
สไนด์เหี้ยสไนด์ยิงทีละสามนัดไอ้สัส
เฮ้ย โหเยอะเยอะ ไอ้เหี้ยเป็นมาช้า นี่มาแล้วปืนกล
กูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้วมันวิ่งได้แค่นี้ <laughs>
พ่อมึงไอ้สัส
กูว่าแล้วไอ้เหี้ยเล่นปืนเหี้ยเนี่ยไม่ได้มีประโยชน์ที่อะไรเลยไอ้เหี้ย
ฮึบอยู่ เอามองมันแฟดดูดิ เออ
เฮ้ยแฟตแฟตแฟตมันโผล่ที่ เออ เออ
อะไร
เออ
คอยดูมึงคอยดูไอ้เพชร
เสือเก็บออฟมาเล่น เก็บปืนอื่น เฮ้ยเฮ้ยตัวเดียวตัวเดียว
เรื่องเกิน
เราได้รถ อ่ะ
one on one
ฮัลโหล
อะไรวะ คุยกับเมียล่าสุด
เอ้า
อ๋อ operator operator
จอดเลยเพชรจังหวะนี้แหละ
ฮัลโหล
ชนะแน่นอนเพชร มันอยู่ในทางขวากูว่าแล้วไอ้เหี้ย
เอ้า
อยู่ทางขวาจริงด้วย
วิ่งไปทั่วไอ้เหี้ยวิ่งให้เกิดเสียงน่ารำคาญ
เดี๋ยวกูจะรอช่วยมึงด้วยเดี๋ยวกูรอช่วยมึงเลยถ้ามันแฟดมา
ไอ้ที่ตัวนั้นมันแฟด
กูยืนอยู่นี่แหละ ฮึบฮึบอยู่ตัวเดิมไหม
โอ้ยยิงโอ้ยิงไม่โดนเฮ้ยมันแฟดมาอีกแล้ว
โอ้มันแฟดเยอะไอ้เหี้ยกูโดนด้วย โอ้โห
เอ้าเหี้ย
โดนแฟด นิ่งเลย
พอเถอะไอ้เหี้ย ทรมานมาก